ช่วงนี้เราจะไปติดตามการรายงานโคกหนองนาโมเดล แนวทางการทำเกษตรอินทรีย์ และการสร้างชีวิตที่ยั่งยืน อีกหนึ่งทางเลือกทางรอดของเกษตรกร
ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีของเรานะครับได้มีการพัฒนาพื้นที่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่เราเรียกว่าโคกหนองนาโมเดลเนี่ยนะครับจำนวน2แปลงนะครับแปลงแรกก็คือ5ไร่ก็คือพื้นที่ตรงนี้นะครับที่เราขุดโคกหนองนาโมเดลแล้วก็ด้านหลังเราจะขุดในเรื่อง ใช้งบประมาณของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับอีก20ไร่นะครับในการพัฒนาพื้นที่เพื่อเป็นพื้นที่ต้นแบบให้กับพี่น้องได้เข้ามาเรียนรู้นะครับนั้นเนี่ยในกิจกรรมของโคกหนองนาโมเดลเนี่ยนะครับเป็นการพัฒนาพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยนะครับเราก็หลังจากที่เราขุดแล้วเนี่ยนะครับมีโคกมีหนองแล้วก็มีนานะครับในพื้นที่ที่เป็นโคกเนี่ยเราก็จะปลูกไม้3อย่างนะครับประโยชน์4อย่างแล้วก็ไม้5ระดับ นะครับนั้นพืช3อย่างเนี่ยนะครับไม้3อย่างก็คือไม้พอกินพอใช้นะครับแล้วก็ไว้ขายนะครับเป็นไม้เศรษฐกิจแล้วก็4อย่างประโยชน์4อย่างก็คือ พอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นส่วนไม้5ระดับเนี่ยที่เราปลูกในพื้นที่โคกหนองนาเนี่ยก็จะเป็นไม้สูงนะครับไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลี่ยดินแล้วก็ไม้กินหัว
โคกหนองนาโมเดล คือการจัดการพื้นที่ให้เหมาะสมกับพื้นที่การเกษตร เป็นการผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้าน ที่อยู่อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่นั้นๆ ดังนั้นโคกหนองนาโมเดล จึงเป็นการที่ให้ธรรมชาติจัดการตัวเอง โดยมีมนุษย์เป็นส่วนส่งเสริมให้มันสำเร็จเร็วขึ้นอย่างเป็นระบบ โคกหนองนาโมเดล เป็นแนวทางทำเกษตรอินทรีย์ และการสร้างชีวิตที่ยั่งยืน โดยมีองค์ประกอบดังนี้ 1. โคก คือพื้นที่สูง ดินที่ขุดทำหนองน้ำนั้น ให้นำมาทำโคก บนโคกปลูก ป่า3อย่าง ประโยชน์4อย่าง ตามแนวทางพระราชดำริ มีการปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา ทำให้พออยู่พอกิน พอใช้พอร่มเย็น เป็นเศรษฐกิจพอเพียงขั้นพื้นฐาน ก่อนเข้าสู่ขั้นก้าวหน้า คือทำบุญ ทำทาน เก็บรักษา ค้าขาย และเชื่อมโยงเป็นเครือข่าย และปลูกสร้างที่อยู่อาศัยให้สอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศ และภูมิอากาศ 2. หนอง คือหนองน้ำหรือแหล่งน้ำ ขุดหนองเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้งหรือจำเป็น และเป็นที่รับน้ำยามน้ำท่วม หลุมขนมครก ขุดคลองไส้ไก่ หรือคลองระบายน้ำรอบพื้นที่ตามภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยขุดให้คดเคี้ยวไปตามพื้นที่ เพื่อให้น้ำกระจายเต็มพื้นที่ เพื่อความชุ่มชื้น ลดพลังงานในการรดน้ำต้นไม้ ทำฝายทดน้ำเพื่อเก็บน้ำเข้าไว้ในพื้นที่ให้มากที่สุดตลอดจนพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ ทั้งการขุดลอกหนอง คู คลอง เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้ง และเพิ่มการระบายน้ำยามน้ำหลาก และ 3. นาพื้นที่นานั้น ให้ปลูกข้าวอินทรีย์พื้นบ้าน โดยเริ่มจากการฟื้นฟูดิน ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ยั่งยืน คืนชีวิตเล็กๆ หรือจุลินทรีย์กลับคืนแผ่นดิน ใช้การควบคุมปริมาณน้ำในนา เพื่อคุมหญ้า ทำให้ปลอดสารเคมีได้ ปลอดภัยทั้งคนปลูกคนกิน ยกคันนาให้มีความสูงและกว้าง เพื่อใช้เป็นที่รับน้ำยามน้ำท่วม ปลูกพืชอาหารตามคันนา นายวิลาศบุญโตผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีกล่าวถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ รูปแบบประยุกต์โคกหนองนาโมเดลว่า โครงการดังกล่าว นายสุทธิพงษ์จุนเจริญ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน มีนโยบายให้กรมการพัฒนาชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนประชาชน โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ที่ตนเองมีอยู่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการพัฒนาพื้นที่ ฉะนั้นโคกหนองนาโมเดลจึงเป็นอีกหนึ่งทางรอดที่คนไทย และคนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี สามารถที่จะพัฒนาพื้นที่ของตนเอง ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามทฤษฎีบันได9ขั้น
นะครับตอนนี้กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ย นะครับได้ มีนโยบายในเรื่องของการที่จะขับเคลื่อน การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ประยุกต์สู่โคกหนองนา นะครับต้องขอนำเรียนว่า โคกหนองนาก็คือการพัฒนาพื้นที่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับก็คือเล็กแคบชัดนะครับฉะนั้นเนี่ย นะครับสิ่งที่กรมการพัฒนาชุมชนทำทุกวันนี้นะครับก็คือการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากนะครับให้กับพี่น้องประชาชนได้อยู่ดีกินดี นะครับ เพราะฉะนั้นการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบโคกหนองนาของศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีของเราเนี่ยเรามีกิจกรรม ในหลายๆแปลงในหลายๆพื้นที่นะครับซึ่งเรามองว่า พี่น้องประชาชนที่สนใจเนี่ยเข้ามาได้เรียนรู้และก็สามารถที่จะเอาไปปฏิบัติได้ นะครับมันสิ่งหนึ่งที่กรมการพัฒนาชุมชนทำตอนนี้ก็คือในเรื่องของการ สนับสนุนการพัฒนาพื้นที่นะครับซึ่งเรียกว่า โครงการเงินกู้นะครับ ที่รัฐบาลจัดสรรให้ประมาณสัก 4,787 ล้านเศษนะครับ ในช่วง ปีงบประมาณ 2564 เนี่ยนะครับก็จะมีการอบรมคนนะครับในเรื่องของการสร้างความเข้าใจในเรื่องของการ ขับเคลื่อนโคกหนองนาโมเดลหรือเรียกว่าการพัฒนาคนนะครับให้ได้เข้าใจในเรื่องของศาสตร์พระราชา ซึ่งกิจกรรมแรกที่ต้องทำก็คือในเรื่องของหลักกสิกรรมและในหลักกสิกรรม นะครับโดยหลักของมันเนี่ยก็คือการเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชนะครับก็คือการพัฒนาปรับปรุงบำรุงดินแล้วก็ค่อยปลูกพืชนะครับ ซึ่งศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีของเราก็ได้ทำ ในเรื่องการฝึกอบรมการสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชน เข้ามาเรียนรู้นะครับในเรื่องของหลักกสิกรรมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูกพืชการห่มดิน นะครับแห้งชามน้ำชามการขุดคลองไส้ไก่นะครับเพื่อกระจายน้ำให้กับต้นพืชนะครับนั้นสิ่งที่ ศูนย์ศึกษาให้กับพี่น้องประชาชนก็คืออันแรกก็คือในเรื่องขององค์ความรู้นะครับในเรื่องของทักษะที่จะทำเข้ามาเรียนรู้ ในแปลงที่เราทำไว้
ในส่วนที่ทางกรมการพัฒนาชุมชนดำเนินการ คือในงบประมาณ 2564 กรมการพัฒนาชุมชนก็จะมีกิจกรรมสนับสนุนประชาชนในเรื่องของการขับเคลื่อน พื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ซึ่งมี 2 ประเภทประกอบด้วย งบประมาณปกติ คืองบประมาณยุทธศาสตร์ของกรมการพัฒนาชุมชน มีพื้นที่เป้าหมายอยู่ที่ 11,214 ครัวเรือน และงบประมาณเงินกู้มีพื้นที่เป้าหมายกว่า 2,500 ครัวเรือน ที่ต้องการดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 1 ปี